นี่ นี่ นี่จักรยาน
ที่ไหนข้าง
อันนี้เราแบบเก็บจากนั้นมาใส่
จักรยานเพราะที่นี่เป็นชมรม
ไม่
ก็
มาตามอาจารย์
ที่ที่เก็บเอาไว้นี่ใช้ได้ทุกคันนะ
เลยไปดูไฮบูนก็เลยให้ไปดูที่นู่น
ที่หลวงพ่อเตรียมเอาไว้พวกเธอจะได้ขี่ตอนบ่ายนะ ที่ที่ไปจอดไว้ข้างหน้าเตรียมไว้ละสิบห้าคัน ที่นี่เป็น เป็นโกดังเก็บเก็บจักรยานไว้ก่อน
โอ้ย
เป้าหมายของหลวงพ่อก็คือทำพิพิธภัณฑ์จักรยานโบราณครับ
ขาดถุง
พิพิธภัณฑ์จักรยานโบราณนะครับเดี๋ยวเราจะไปยุมีมีฐานจักรยานอยู่ที่นู่นนะครับตอนภาคบ่าย ที่นี่ก็เป็นโรงเก็บไว้ก่อนนะครับ มีจักรยานมากมายนะครับที่หลวงพ่อเก็บไว้สิบปีครับ ที่เก็บเอาไว้จักรยานส่วนใหญ่ก็จะไปหาซื้อมานะครับตาม เว็บบ้างเพราะว่าจักรยานถ้าเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่ารถ รถอังกฤษ มาจากประเทศอังกฤษนะครับยี่ห้อลาเล่ อายุยายประมาณ สี่สิบหรือห้าสิบปี แต่ว่า ปั่นได้นะครับแม้อยากย่ายจะจับ เพราะกาลเวลาแต่ว่าเขาใช้ทำมาด้วยเหล็กกล้า สมัยก่อนเหล็กดีมากครับไม่เหมือนจักรยานที่เราใช้กัน คันละคันพันสองพันอะไรเงี้ยล้มทีเดียวก็ล้อคด ไม่ทนอันนี้เป็นสแตนเลสถ้าเป็นขอบล้อเป็นสแตนเลสอย่างดีครับ สี่สิบห้าสิบปียังขี่ได้ปั่นได้อยู่ ครับอันนี้เป็นจักรยาน จากประเทศจีนครับ เป็นต้นฉบับเขาเรียกอะไร อันนี้จักรยาน
มอไซค์อะค่ะ
อ่าจักรยานยนต์ถูกไหมอ่าจักรยานยนต์ก็คือมีน้ำมันเติมอ่าแล้วก็ปั่นได้มีเครื่อง
จักรยานยนต์
อ่านี่น้ำมันอยู่นี่ถังน้ำมัน อ่า อันนี้เป็นของจีนครับใช้บนรถบรรทุกใช้ใช้งานในเหมือง
อันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมพ่อ
ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าเพียงแต่ว่า เออมันมันไม่เหมาะกับการปั่นของหลวงพ่อก็เลยไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ถ้าใช้เปรียบเทียบกับการปั่นปกตินี่มันเร็วกว่าไหมคะ
ก็เขาเรียกว่านิดหน่อยแต่ไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไม่มีเกียร์ไปเลยอ่าไปเลยนี่คันเร่งอยู่นี่อ่า
เบรกเบรกมือ
อันนี้คลัตช์คลัตช์อยู่นี่อ่า
อันนี้คือเริ่มต้นไอ้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
นี่คลัตช์ อ่าใช่เริ่มต้นอ่าเริ่มต้นที่เขาคิด จักรยานนี่เป็น ปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพาหนะทั้งหมด อ่าจักรยานก็คือ อ่ามีไอ้คนบ้าคนหนึ่งสมัยก่อน สมัยกรุงโรมใช่ไหมเออเขามีล้อ เกวียนใช่ไหมมีเดินทางแล้วด้วยเกวียนด้วยล้อลากอ่าล้อซ้ายล้อขวา ล้อซ้ายล้อขวาแล้วมีบ้าคนหนึ่งบอกเอ้ยล้อซ้ายล้อขวานี่มันกินที่ว่ะ เพราะไปไปไหนก็ต้องมีทางใช่ไหมเออต้องมีทางกว้างพอสำหรับเกวียนไป แล้วมันเกิดทางมันแคบๆอะไรมันไปไม่ได้นะ เลยไอ้นี่บ้าคนนี้ก็เลยเอ้ยมันเอาล้อนี่เอาไว้หน้าหลัง หน้าหลังมันไม่ต้องมีทางนะไปแค่นิดเดียวทางเดินของคนก็ไปได้ แล้วเอาไม้พาดแล้วก็ถีบยันไป อ่าอันนี้คือต้นต้นต้นตำรับ อ่าไม้พาดเขาเรียกรถถีบรถถีบอ่า
อ๋อ
รถถีบก็ถีบไปยันไปนะครับ อ่าป้ายต่อ